ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 18 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงมูอานี่ไปจูเวนตุสต้องรอจากปัญหาฝั่งเปแอสเชก่อนนะ ผีอาจจะลุ้นอยู่ก็เป็นได้ เมื่อการย้ายทีมของบร็อกดานโกโรมูอานี่จากเปแอสเชไปยังจูเวนตุสแบบยืมตัวต้องถูกระงับไว้ชั่วคราว หลังสโมสรฝรั่งเศสมีปัญหาเรื่องของลิมิตการปล่อยยืมนักเตะที่ครบโควต้าแล้วโดยมีการบ่งชี้ได้ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเองตระหนักได้แล้วว่าพวกเขาเองนั้นไม่เหลือโควต้าสำหรับการทำข้อตกลงในการปล่อยผู้เล่นออกไปแบบยืมตัวแล้วโดยด้านของโปรมีโออาร์เกรสตี้นะครับนักข่าวจากด้านของอิลส์เบียงโคเดรีรายงานข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่ายอดทีมจากฝรั่งเศสไม่สามารถสรุปในการย้ายทีมแบบยืมตัวของโกโรมูอานีไปยังจูเวนตุสได้จนกว่าที่จะยกเลิกสัญญา 1 ใน 6 นักเตะที่ปล่อยยืมตัวไปแล้วซึ่งก็เป็นจำนวนสูงสุดที่ได้รับภายใต้กฎข้อบังคับของฟีฟ่าในครั้งนี้ แม้ว่าม้าลายจูเวนตุสจะบรรลุข้อตกลงกับพนักงานของทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกันแล้วแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถประกาศในการเซ็นสัญญาในการยืมตัวอย่างเป็นทางการได้จนกว่าที่เปแอสเชจะหาทางแก้ไขปัญหาของพวกเขาในเวลานี้ได้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอุตส่าห์ว่าจะจบไปแล้วแต่ยังไงนะกลับมาผีกลับมาดีใจกันอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้นาโปลีเจอตอใหญ่ จีบการ์นาโชกับอเดมี่ในครั้งนี้นะโดยการตามล่าหาทายาทของคินซ่าควารัสเคเลียของนาโปลีนั้นต้องเจออุปสรรคอย่างหนักโดยมีข่าวบอกว่าแมนยูนะฮะจะไม่ลดราคาอาริอันโดการ์นาโชและก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะไม่ขายคาริมอาเดเยมี่ในช่วงเดือนนี้ โดยนาโปลีขายควารัสเคเลียไปให้กับทางด้านของ PSG ในราคาอยู่ที่ 70-75 ล้านยูโรซึ่งรอเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการโดยนั่นก็ถือว่าเป็นกำไรมหาศาลเมื่อพิจารณาว่าเขาเนี่ยถูกคว้าตัวมาด้วยราคาเพียงแค่ 13.3 ล้านยูโรซัมเมอร์ปี 2022 ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น โดยเป้าหมายหลักของพวกเขาในการหาตัวแทนก็คือการ์นาโชโดยพวกเขานั้นพบว่าราคา 80 ล้านยูโรที่ทางด้านของฝั่งแมนยูตั้งไว้นั้นเกินจริงไปมากโดยนาโปลีรู้สึกนะว่า 50 ล้านยูโรนั้นคือค่าตัวที่สมเหตุสมผลโดยการที่เดอะเทเลกราฟอ้างเลยนะว่าแมนยูเองนั้นไม่มีความตั้งใจที่จะลดราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตอนนี้ที่ทางด้านของฝั่งเชลซีก็สนใจปีกไว้10 ปีรายนี้ครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยอีกตัวเลือกในลิสต์ของอันโตนิโอคอนสเต้ก็คืออาเดยามีและก็สกายสปอร์ตเยอรมนีโดยระบุนะว่านาโปลีนั้นได้ยื่นข้อเสนอทางวาจามูลค่ากว่า 40 ล้านยูโรในครั้งนี้เพิ่มเติมนะอย่างไรก็ตามดอร์ทมุนด์จะยอมขายเขาในช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้เท่านั้นและก็จะไม่รับฟังข้อเสนอในช่วงกลางซีซั่นด้วยทางกลับกันแล้วนาโปลีก็ไม่กระตือรือร้นที่จะจ่ายเงินเกินตัวเพื่อจะแลกตัวกับทางด้านของตัวแทนควารัสเคเลียโดยพิจารณานะว่าพวกเขานั้นมีลุ้นนะฮะความสำเร็จแค่ในเซเรียอาเท่านั้นขณะที่เดวิดเนเวเรสก็มีผลงานที่ดีอยู่แล้ว ด้วยความคิดแบบนั้นพวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่เจเรมาย เอร์นันเดสนะฮะปีกทางด้านของบรากอนวารินยาที่มีค่าสัญญาเพียงแค่ 20 ล้านยูโรโดยหน้าของฝั่งสกายสปอร์ตอิตาเลียระบุว่าโคโมก็เป็นอีกทีมที่กำลังเจรจาเพื่อจะคว้าตัวเขาในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูจะจบอันดับไหนเมื่องานนี้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์มีคำตอบให้แล้วในครั้งนี้ซึ่งแมนยูนั้นจะจบซีซั่นที่เท่าไหร่กันแน่เช็คเลยนะฮะเมื่อซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ออฟต้ามีคำตอบมาให้แล้วหลังเพิ่งจะเปิดบ้านชนะเซาท์แธมป์ตันทำให้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนซึ่งงานนี้โรเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนำทัพปีศาจแดงเปิดตารางโอลด์แทรฟฟอร์ดแข่งแซงกลับมาชนะเซาท์แธมป์ตันไป 3-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลังได้อามัด ดิยันโรทำแฮตทริกในช่วง 10 นาทีสุดท้าย หลังลงเล่นไปแล้วมากถึง 21 นัด แมนยูเองก็เพิ่งเก็บไปได้เพียงแค่ 26 แต้มเท่านั้นรั้งอันดับที่ 12 ของตารางคะแนน ก่อนที่โปรแกรมนัดต่อไปจะยังได้ลงเล่นในบ้านพบกับทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมนี้ โดยขณะที่ออฟต้านะครับบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังนำ AI Super Computer มาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เท่าไหร่กันแน่ โดยผลที่ออกมานั้นอยู่ที่ 13 มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะฮะอยู่ที่ 16.6% ในขณะนี้ โดยผลวิเคราะห์อันดับของแมนยูในฤดูกาล 2024 นั้น อันดับที่ 13 อยู่ที่ 16.6% อันดับที่ 12 15.0% อันดับที่ 14 14.9% อันดับที่ 11 13.6% อันดับที่ 15 12.8% อันดับที่ 10 10.5% และก็อันดับที่ 9 6.7% ในขณะนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็มีลุ้นทุกอันดับนะฮะ ผีของเราก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะไปอยู่ที่อันดับไหนกันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอาจริงดี เมื่อเชลซีพูดคุยเบื้องต้นกับแมนยูในการคว้าอาริอันโด การ์นาโชมาเริ่มทีมนะโมเดลนี้ดีอาร์เรนติกสื่อมาตรฐานสูงตีข่าวบอกว่าเชลซีเปิดฉากในการเจรจาเบื้องต้นกับแมนยูหวังจะคว้าตัวอาริอันโด การ์นาโชมาร่วมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยเชลซีสโมสรพ่อบนทุ่มแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเดินหน้าในการทาบทามอาริอันโด การ์นาโช ดาวรุ่งชาวเจนไตจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ ซึ่งอนาคตของการ์นาโชก็คงยังไม่แน่นอนนะฮะแม้ว่าเขาจะได้รับโอกาสจากกุนซือรูเบน อาโมริมให้ลงเล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าฟอร์มการเล่นของเขายังไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์ที่เกิดขึ้น โดยล่าสุด The Atlantic สื่อดังมาตรฐานสูงรายงานข่าวบอกว่าทีมของกุนซือเอนโช มาเรสกาเปิดฉากเจรจาเบื้องต้น เพื่อหวังจะคว้าตัวสตาร์ดาวโรจน์ทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้มาเสริมแกร่งภายในช่วงเดือนมกราคมนี้ในครั้งนี้ให้จงได้ โดยการนั้นอาโมริมก็ยังคงเหมือนไว้วางใจตัวของกานาโช และต้องการจะเก็บนักเตะเอาไว้สำหรับแผนในการสร้างทีมในอนาคตและเมื่อเร็วๆนี้นายใหญ่ชาวโปรตุเกสก็ยังกล่าวชื่นชมว่าเขาปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นได้อย่างดีเยี่ยมในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้นาโปลีเองก็แสดงความสนใจอยากได้ตัวการ์นาโชมาร่วมทัพและก็ยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 40 ล้านปอนด์หรือราว 1,760 ล้านบาทแต่ว่าโดนแมนยูปฏิเสธอย่างไม่ใยดีเนื่องจากว่าพวกเขาต้องการค่าตัวอยู่ที่ 64.5 ล้านปอนด์หรือราว 2,838 ล้านบาททั้งนี้การ์นาโชนั้นถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะในศูนย์ฝึก เยาวชนแมนยูนะฮะที่ฟอร์มโดดเด่นจนก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่โดยนักเตะลงในสนามให้กับทัพปีศาจแดงไปแล้วมากถึง 117 เกมและก็ตะบันไปได้มากถึง 23 ประตูในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมตัดสินใจแล้วอนาคตของแอนโทนีกับแมนยูหลังพลาดเกมง่ายๆเกมที่ชนะเซาแธมป์ตันในครั้งนี้โดยไม่รอช้านะฮะเมื่อทางด้านของทางฝั่งอาโมริมตัดสินใจกันแล้วว่าอนาคตของแอนโทนีกับแมนยูจะเป็นเช่นไรหลังเขาพลาดง่ายๆในเกมที่ชนะเซาแธมป์ตันยังเล่นไม่คุ้มค่าตัวอยู่ดีโดยบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูเองได้ให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเปิดบ้านต้อนรับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแข่งขันในช่วงวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมนี้เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยด้านบริเวณอาโมริมถูกผู้สื่อข่าวถามถึงโอกาสที่แอนโทนีปีกฟอร์มตก ชาวบราซิลรายนี้จะย้ายออกจากแมนยูในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้หลังตกเป็นตัวสำรองอย่างต่อเนื่องโดยมีหลายทีมสนใจยืมตัวไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นทั้งเบซิตัสโอลิมปิกอสและล่าสุดนั้นเรอัลเบติสจากลาลิกาสเปนทั้งนี้แอนโทนีเพิ่งจะโดนวิจารณ์อย่างหนักหลังถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่คอบบี้เมนูในครึ่งหลังของเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดโดยแมนยูเองก็เปิดบ้านพบกับทางด้านของเซาแธมป์ตันซึ่งมีโอกาสชาร์จจ่อๆหน้าปากประตูแต่พี่แกกลับใส่สกอร์ไม่ได้อย่างน่าเหลือเชื่อแต่ยังคงรอดตัวไปเนื่องจากว่าปีศาจแดงชนะในครั้งนี้แต่เมื่อถูกถามถึงอนาคตของแอนโทนีกับแมนยูตลาดนักเตะหน้าหนาวโรเบน อาโมริมก็ตอบว่าอย่างที่ผมบอกไปผมอยากจะเก็บนักเตะของผมเอาไว้ผมโฟกัสที่นักเตะเหล่านั้นผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นในตลาดรอบนี้เราจะได้เห็นกันแต่เขาทำได้ดีนะในเกมกับเซาแธมป์ตัน ส่วนสถานการณ์ล่าสุดบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแมนยูนั้นเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 26 แต้มขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 12 ขณะที่ไบรตันนั้นรั้งอันดับที่ 9 มีทั้งหมด 39 แต้มในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ